Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับโน้ตบุ๊กในรุ่นของ เอ็ม เอส ไอ ดับเบิลยู เอส เจ็ดสิบสอง ครับ เป็น Workstation Notebook นะครับที่ มีการอัปเกรดในส่วนของสเปค ให้มาใช้งานในด้านของ Workstation ได้ดีขึ้นครับ เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับที่บางและเบาที่สุดนะครับ เรียกได้ว่าดีไซน์เนี่ย อ้างอิงการออกแบบมาจาก Gaming Notebook ของทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับ มาพร้อมกับโทนสีดำเมทัลลิกนะครับ งานประกอบค่อนข้างเนียบเลยนะครับ มาพร้อมกับแป้นคีย์บอร์ดครับ เป็นแบบ chiclet style ครับ แต่ว่ารองรับไฟแบบ อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถปรับแต่งสีได้นะครับ เพื่อความสวยงามในการใช้งาน และที่สำคัญครับ ตัวนี้ใช้จอแสดงผลแบบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ รองรับความละเอียดสูงสุดในระดับ สี่ เค นะครับ เป็นจอแบบ anti glare หรือว่าหรือว่าเป็นจอแบบผิวด้านนั่นเองนะครับ ในด้านของระบบเสียงครับ สังเกตได้ว่าด้านหน้าครับจะมีชุดลำโพงขนาดใหญ่ครับ รองรับมาตรฐานเป็น Dynaudio ตัวนี้เนี่ยโดดเด่นเลยในเรื่องของระบบเสียงนะครับในการใช้งานนะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีนะครับในการเร่งความเร็วในการ เชื่อมต่ออุปกรณ์ storage นะครับที่ชื่อว่า Super RAID สี่ นะครับที่สามารถทำความเร็วในส่วนของ เอส เอส ดี ได้ถึง สามพันสามร้อย เมกะไบต์ per sec เลยทีเดียวครับรวมไปถึงเทคโนโลยีการระบายความร้อนแบบ Cooler Boost สามจุดศูนย์ นะครับสำหรับการเป่าระบายความร้อนออกไปจากตัวโน้ตบุ๊กอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีเด็ดของทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับรวมไปถึงในด้านของ ซี พี ยู ก็โดดเด่นเช่นกันครับมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลที่เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับใน generation ที่ หก ครับรองรับแรมสูงสุดครับ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับแล้วก็รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เป็น storage นะครับทั้ง hard disk และก็ เอส เอส ดี รวมไปถึงมาตรฐานที่เป็น เอ็ม ทู ด้วยนะครับรองรับการใช้งานที่หลากหลายครับใครอยากได้ความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลก็สามารถเลือกใช้ เอส เอส ดี หรือว่า เอ็ม ทู กันได้ และที่สำคัญครับตัวนี้ติดตั้งมาพร้อมกับการ์ดจอแยก NVIDIA Quadro นะครับที่เป็นเทพสำหรับด้านการทำงานครับในรุ่นของ เอ็ม สองพัน เอ็ม ครับมาพร้อมกับการ์ดจอแยกที่เป็นขนาดความจุ สี่ กิกะไบต์ เรียกได้ว่าเด็ดเลยทีเดียวครับสำหรับใครที่เป็นคนทำงานนะครับ แล้วต้องไปทำงานนอกสถานที่บ่อยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถพกไปได้เลยครับสำหรับ ดับเบิลยู เอส เจ็ดสิบสอง นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Devas Natural ครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก